โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับครั้งละ สองร้อย บาทนะครับจากแอปหาเงินมาใหม่เนาะซึ่งแอปนี้นะครับการทำงานของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราเลื่อนหน้าจอซ้ายขวายิงศัตรูประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเราเล่นเสร็จนะตัวนี้จะได้รับเงินเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เงินนะเข้า True Money Wallet ฟรีๆนะครับแอปนี้เขาแจกเงินฟรีด้วยสำหรับใครที่ดาวน์โหลดใหม่นะตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปได้ตามผมได้เลยนะ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากคลิกเข้ามาก็มากดติดตั้งในขณะนี้เนาะหลังจากกดไปนะครับก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนให้เรียบร้อยได้ด้วย Facebook หรือว่า Google นะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยเนาะหลังจากเลือกลงทะเบียนเสร็จนะครับเดี๋ยวมันก็จะพาเพื่อนๆเด้งเข้าไปหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัวรูปคนมุมบนขวานะกดเข้าไปแล้วก็สามารถเอารหัสที่อยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่าข้างๆหน้าจอเนี่ยไปใส่ได้เนาะก็คือการที่เราใส่จะได้รับเงินฟรี สามสิบ บาทนะครับแล้วก็มาทำการเล่นเกมได้เลย ซึ่งเงินตัวนี้สามารถถอนได้นะครับเพราะงั้นนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะก็คือเป็นการเลื่อนหน้าจอซ้ายขวาประมาณนี้เลยนะครับนี่ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับซึ่งเล่นตาหนึ่งเนี่ยจะได้รับในส่วนของเงินเยอะมากๆเลยนะครับก็คือของผมเนี่ยถ้าผมเล่นไปประมาณ ตาหนึ่งนะก็จะได้ประมาณ สามพัน ถึง หกพัน เหรียญนะครับซึ่งตีเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ ห้า บาทถึง เจ็ด บาทนะครับ ก็คือเล่นตาเดียวนะแล้วก็จะได้เงินแบงค์สีแดงนะครับสามบาทด้วยนะ ก็คือมันจะได้ทุกตาเลยนะครับหลังจากที่เราเล่นเนาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่อยากจะสร้างรายได้นะครับหาเงินเข้า True Money Wallet แอปนี้ก็เรียกได้ว่าแนะนำเลยเนาะเพราะว่า อ่ามันดังมากนะในต่างประเทศนะครับในส่วนแอปนี้คนดาวน์โหลดเนี่ยต้องบอกว่าเกือบ สิบ ล้านหรือ ยี่สิบ ล้านคนเลยเนาะก็คือเป็นแอปที่เปิดตัวแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันถอนได้แบบไม่จำกัดอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นตัวนี้ก็แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นเลยนะเพราะว่าตัวนี้ทำภารกิจง่ายๆนะครับ โอ้ยเหลือสิบเอ็ดตัว จะผ่านหรือเปล่านะ อ่าโอเค ซึ่งใครไม่กดเลื่อนก็ได้นะจริงๆเราปล่อยแบบ ค้างไว้อะมันก็ผ่านอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คือเล่นแบบเพลินๆได้นะ เหลือสิบห้าตัวนะ เล่นเสร็จผมแนะนำให้ดูตรงโฆษณานะเพราะว่าตรงคูณห้าเนี่ยของผมเนี่ยจะได้ประมาณ สามพัน เหรียญซึ่งของคนดูเนี่ยอาจจะ แตกต่างกันออกไปนะบางคนที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ยอาจจะได้ตาละพันสองพันเหรียญเนาะซึ่งเราก็เก็บสะสมอัปเกรดไปได้นะครับแล้วก็เงินสามบาทนะครับที่จะได้ทุกตาเนาะก็แนะนำให้ดูโฆษณาทุกครั้งหลังจากที่เราเล่นเสร็จครับ อ่าสมมุติถ้าหกร้อยเหรียญเนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับหกร้อยเหรียญประมาณหนึ่งบาทเนาะ ซึ่งตาหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ประมาณ สามพัน เหรียญก็ประมาณห้าบาทนะครับตาหนึ่งแล้วก็เงินอีกสามบาทเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานหลักๆ หากเราได้เหรียญมานะครับเรากดไปที่เหรียญของเราเนาะแล้วเราก็สามารถดูได้ว่า เก้าพันหนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยเป็นเงินประมาณ สิบสี่ บาทนะครับผมเล่นไปประมาณสองตาเนาะก็ได้ประมาณเกือบยี่สิบ บาทนะครับ อ่ะก็เล่นตาสองตานะก็สามารถถอนได้แล้วเนาะในส่วนของเงินสีแดงนะครับตัวนี้เราสามารถได้รับนะครับจากการชวนเพื่อนเนาะหรือว่าจากการเล่นเกมนะครับเก็บสะสมหากใครถอนยอด สี่ร้อยแปดสิบนะครับเราก็จะได้รับ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับตัวนี้ก็สามารถถอนได้เนาะแต่ต้องไปทำภารกิจโดยการชวนเพื่อนนะครับในส่วนของ เหรียญนะครับตรงสีฟ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ต้องไปชวนเพื่อนเนาะตรงนี้เราได้จากการเล่นเกมนะครับจากการ เล่นไปเรื่อยๆนะครับก็จะสามารถถอนได้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับใครที่มีเหรียญเยอะนะครับก็สามารถถอนออกได้เยอะเนาะตัวนี้ไม่ต้องไปทำภารกิจเพิ่มนะครับส่วน เอ ที เอ็ม นะครับตัวนี้เราสามารถเดาตัวเลขนะครับเพื่อที่จะสุ่ม หากเราเดาถูกนะครับเราก็จะได้รับเงินทั้งหมดใน เอ ที เอ็ม เนาะวิธีการเดาเนี่ยเราก็เลือกเลือกได้เลยนะครับหลังจากที่เราชวนเพื่อนมาทำภารกิจสำเร็จโดยการทำภารกิจรายวัน หรือว่าดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปดูวิดีโอนะครับเล่นผ่านด่านระดับ สิบ อะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะเก็บสะสมให้เราเนาะการเล่นการทำงานหลักๆ มันก็จะเป็นการเล่นเกมซะเป็นส่วนใหญ่เนาะก็คือเราเล่นให้มันเลเวลสูงๆนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่เนี่ยตัวนี้มันจะไม่สามารถอถอนอจาก เหรียญที่เราได้รับจากการเล่นเกมได้นะครับเราต้องไปอัปเกรดให้มันเป็น max ก่อนเนาะ อ่ะก็คือเล่นแต่ละตาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะแล้วก็เล่นเสร็จเดี๋ยวจะอธิบายให้เพื่อนๆ ฟังนะว่าอ่าหากเราเป็นสายฟรีนะครับเราต้องเล่นไปถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับถึงจะสามารถถอนเหรียญได้เนาะก็คือเล่นไม่ไม่นานนะของผมเนี่ย ที่ผมถอนเหรียญได้ประมาณเลเวลสามสิบถึงสี่สิบนะครับตัวนี้ก็สามารถถอนได้แล้วเนาะหรือบางทีอาจจะไม่ถึงนะถ้าเกิดดูโฆษณาทุกครั้งนะ หลังจากเล่นเนี่ยดูโฆษณาคูณห้าคูณห้าทุกครั้งทุกครั้งนะครับตัวเนี้ยผมแนะนำอ่าไม่เกินนะยี่สิบเลเวลยี่สิบนะครับตัวนี้สามารถถอนได้แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะก็คือเลื่อนหน้าจอซ้ายขวาเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะใครที่เลเวลสูงๆเนี่ยจะสามารถถอนเงินใน เอ ที เอ็ม ได้เยอะเนาะก็คือสะสมได้ไม่จำกัดเลยนะเราหาได้ หนึ่งหมื่น กว่าเหรียญหรือว่า หนึ่งล้านกว่าเหรียญหรือร้อยล้านเหรียญนะครับตัวนี้สามารถถอนได้ทั้งหมดเลยเนาะอ่ะเล่นเสร็จได้เงินสามบาทนะครับแล้วก็ตรงคูณห้าเนี่ยหากเราดูตรงคูณห้าจะได้ประมาณ สามพัน กว่าเหรียญเนาะหากมันมีกล่องมาให้เราทำการเปิดเนี่ยจะได้รับเยอะขึ้นนั่นเองนะครับการทำงานนะครับก็ประมาณนี้เราเล่นเกมได้รับเหรียญมาเสร็จ เราสามารถมากดอัปเกรดให้มันเป็น max ตรงนี้นะครับให้มันเป็น max ก็คือเลเวลยี่สิบแล้วก็เลเวลสิบนะครับตัวนี้จะสามารถถอนเหรียญได้เนาะมันก็จะเขียนกำกับบอกนะว่า หากเราอยากจะอัปเกรดนะครับเป็นเลเวลยี่สิบหรือเลเวลสิบตามลำดับเนี่ยเราจะสามารถนำเหรียญทองนะครับที่เราได้จากการเล่นเกมเนี่ยไปแลกเป็นธนบัตรสีฟ้าได้นะครับซึ่งขั้นต่ำของเขาก็คือ หมื่น เหรียญเนาะก็แลกได้ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับตอนนี้ผมมี สิบห้า บาทเนาะก็เล่นไม่กี่ตานะก็สามารถถอนได้แล้วใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นเลยเนาะในสองแอปนี้ทำเงินได้ปกติถอนได้ปกติใครที่ดูคลิปนี้ยังไม่ทำการร่วมหรือว่าดาวน์โหลดตัวนี้สามารถที่จะติดตั้งดาวน์โหลดได้นะครับลิงก์โหลดลิงก์สมัครขออนุญาตแปะไว้ใต้คลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตในสองแอปนี้ก็ยังจ่ายถอนได้ปกติ ส่วนใครที่เป็น สายชวนเพื่อนนะครับตัวนี้สามารถคอมเมนต์รหัสเชิญนะครับไว้ใต้คลิปแลกเปลี่ยนกันได้ของผมก็จะเป็น หก แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ แปด นะครับก็ฝากด้วย การที่ชวนเพื่อนจะได้รับเงินด้วยนะครับก็ประมาณนี้ใครที่มีรหัสเชิญก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมครับ